นี่พอใจไหม
เต็มที่แล้วครับเพราะว่าให้เสมอ
แล้วแล้วเราเราพอใจที่เราเสมอไหมหรือเรามั่นใจว่าเราชนะ
ก็ผัดกันได้
มันจะชนะนิดนึงอะครับ
ชนะนิดนึงใช่ไหมแต่ก็ให้เสมอแล้วพอก็แสดงว่าไม่พอใจเนี่ย นะ
ครับก็ยอมรับความตัดคำตัดสินนะครับ
อ๋อตามเราเสร็จโอเค
ตามเออโอเคสปิริตนักกีฬาเนาะ
อ่าเมื่อกี้เห็นแบบแซวถูกแซวเมื่อกี้เมื่อกี้แซวเขา
ให้ผมย้ายศึกเลย
อ่าเนี่ยนะ ถูกแซวนะครับบอกว่ากรรมการตัดสินเสมอเนี่ยให้ย้ายศึก
เตะ
อ่าจะจะจะบอกหัวหน้าคณะป่ะ
ก็ ก็เตะข้างเดียวอ่ะสามสองยกสามยกอ่ะ
เออหัวหน้าคณะ
เป็นรองยี่สิบหนึ่งอ่ะคิดดูดิ
เนี่ย
จะไม่ย้ายได้ไง
หัวหน้าคณะจะย้ายศึกไหม ไม่ครับ ไม่ไม่หัวหน้าคณะไม่ย้ายศึก
เออดูดิเตะอยู่ข้างเดียวยัง
แต่จริงมวยมวย
ยังให้เสมอเลย
เขาบอกมวยเกียรติเพชรนะครับมันจะเป็นต้องชนะเสมอนะครับ
ออกหน้าไหนก็ได้นะ
เออ
อันนี้เขาบอกมาเลยครับนี่เขาบอกมา
เตะเตะ
อ่ะแล้วว่าไงอ่ะให้นักมวยพูดบ้าง
เต็มที่แล้วครับ
ปล่อยเรือมเราหน่อยนึงให้เสมอก็ดีแล้ว
พอใจไหมวันนี้
ยอมรับคำตัดสินคำตัดสินครับวันนี้ว่าเสมอ
ก็เหมือนคู่แรกเห็นไหม
แต่จริงแต่จริงคนดูเขาก็ดูว่าออกหน้าไหนก็ได้นะ
ใช่ครับเตะ
อยาก rematch สักครั้งไหม
ก็ อีกสักพักดีกว่าครับ
อยากเจอไหมต่อย
กลับไป
โอ้นะพี่เอพูดเลย
เขาต่อยง่ายไหม
ไม่กล้าหรอก
น่าจะ
พวกนี้
ครับ
ไม่เล่นกับมัน
ดูมาแต่ว่าทำได้ครับ
เนี่ยเอา
แต่ว่าทำของเราได้มากกว่าครับ
เขาไม่รู้ได้ไงเหรอเขาไม่รู้ได้ไง
กลับไปอยากจะไปแก้ไขตรงไหน
มีเจอมาแล้ว
แก้ไขเรื่องวงในครับเพราะว่ามีแถวมี ช็อตแต่ละ
อืม
อ่า
ก็ไม่เป็นไรเนาะมันเป็นเกมกีฬา ก็ดีกว่าแพ้นะ
เตะตุ้มตุ้มเป็นรองได้ไงยี่สิบสามสิบหนึ่งเอาสองยกเอา เป็นรองได้ไงขนาดนั้นอ่ะผมงงเลย
โอเคจ้ะขอบคุณไทยบ้าง
อ่ะมีอะไรฝากบอก
ก็ขอโทษป๋าขอโทษครอบครัวเกียรติเพชรครับว่าวันนี้เต็มที่แล้วครับ
ไม่น่าจะทำไม
นักมวยผู้จัดก็แพ้ได้นะ
ครับ